สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับ ศูนย์การเรียนรู้วิจัย บ้านสารภี นั่งรถจนเหนื่อย เป็นไงบ้าง มึนหัว
ง่วงมาก
ภาพแต่ละคน
ง่วงมากค่ะ เมื่อกี้ได้ไม่ได้แวะซื้อขนมใช่ไหม
ต้นกาแฟนะครับ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ต้นกาแฟ
กาแฟอาราบิก้า
อาราบิก้า
ต้นกาแฟ
คุณลุงมีของเยอะเลย
ไงฟังมายาย เหนื่อยเลย ไปดูไก่กันนะครับ เป็นไงยินพอไหม ดูบรรยากาศวันนี้สิ แล้วพาลูกสาวไปดูไก่ ชอบเพราะว่าชอบเลี้ยงไก่
ก็แล้วก็ใส่ขุยพร้าวสับขุยพร้าวเอียแกบดิบ
ไก่
ไก่ก็จะคลุกเคล้าให้ไก่เป็นปุ๋ยแล้วเราก็ไปใส่ต้นไม้
อันนี้ไก่หลุม
ไก่หลุมอันนี้เป็นหลุมอนุบาล นะชนโรงนี่เป็นสัตว์มหัศจรรย์ผสมเกสรผลไม้ทุกชนิดที่เลือกไม่ว่าเกสรนั้นจะเปรี้ยวเค็ม
คนชอบไก่
หมด สาเหตุที่
ไม่เห็นตัวเขาอะค่ะคุณลุง
อ๋อมันก็บินอยู่ในนี้บางทีฝนตกถ้าแดด
อันนี้ตัวเล็กอยู่
เขาเขากลับเข้าไป
อ๋อเขาเลี้ยงไก่บนนู้นครับ นี่ฮะ ไก่ เป็นไก่ตะกร้าแล้วเป็น เป็นกระเช้าแล้ว
อันเนี้ยสองรองนี่นะเลี้ยงเห็ดได้ร้อยก้อนพอดีเลย
อ๋ออันนี้เห็ดนะฮะเห็ดหลุม
สองรองนี่เลี้ยงเห็ดได้ร้อยก้อนเห็ดนางฟ้าเห็ดภูฐานโอ้ยโทษ
ที่โรงเรียนปลูกเด็กๆเขาเพิ่งเก็บกันไปทำต้มยำ
อ่าได้หมดนะ
รู้เปล่าว่าทำต้มยำน้อง
เห็ดเห็ดหลุม
เห็ดหลุม
น้องปลูกอร่อยมาก
เอาไว้ใต้ต้นไม้ทึบๆหรือใต้ทุ่นบ้านใต้ทุ่นโรงเรียนทึบๆนะมันจะดีมากเลย
พม่าพม่า
เป็นไงโม่
พม่านะ
โม่
ระวัง
ไก่ชิงช้านี่ก็เขา
โม่ชอบ
หมุนไหมคะ
อ๋อเราเราจะหมุนตอนที่เราให้อาหารไก่สัญชาตญาณไก่ชอบนอนที่สูง
ชอบไก่นะครับคนนี้
สังเกตไหมพอตอนดึกๆตอน
มันจิกนิ้วนะ
คือไปอยู่ตามต้นไม้มาแหละ
มันกลัว
ก็เลยไปตรงบริบท
ชอบเลี้ยงไก่นะ
อ่า
ครับ
ออกมาแล้ว
ออกไม่ได้
มีแต่กาแฟกันเลย
ออกมากินข้าวแล้ว
ใครออกมากินข้าว
นี่ไง
มันก็อยู่อย่างนี้ทั้งวัน
เงียบเลยคุยกัน
อ่ะต้นกาแฟ
มันจะฉกมือไหม
อ่านี่กาแฟทั้งนั้นนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่ทำไมกูไม่ใช้มือกู
ไปไปไปเดินต่อลูก
จับหน่อย อุ้ยมันให้จับด้วย
ไหนไหน มันจะจิกหนูไหมอ่ะ
ไม่จิกนะคะ
นี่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 มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้
ซิกกี้
ดูน้องดูน้อง
เนี่ยแล้วก็มีซิลกี้คอตัน ในตัวนั้นนั่นไก่ฟ้าพญาลอ
ไก่ฟ้าพญาลอนะครับ
อ่าอันนั้นลูกลูกตัวดำนั่นลูกของไอ้ตัวนี้
มีนกนกนก
อ่านกหงส์หยกนะ อันนี้ก็เป็นบ่อแก๊ส
เบ๊ อยากกินอะไรไหมฮะ
<laughs>
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะตัวนี้มันจะกินนิ้วหนูไหมเนี่ย
ตัวน้อย
กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันกัดนะ
โอ้ยตัวนั้นตัวเล็ก
ตัวน้อยไม่น่ากัดหรอกแต่ตัวใหญ่อะ
อ้าวแล้วมันมีไก่ดำอยู่ในเนี่ย
แล้วมันไก่ดำอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
เราเอามาจากไหนเนี่ย
มาขโมยมาขโมยข้าวแพะกิน
มาจากไหนเนี่ย ลุกหน่อยดิ
เนี่ยไอตัวลุกก็ไม่มาเล่นไปเล่นไอตัวนอน นี่อ่ะลุกเต็มเลย
แล้วทำไมเขาต้องแยกกันด้วยอ่ะ
ไม่รู้สิ
คนละบ้าน
<laughs> อึ๊บ move on
อุ้ยทางเขาเปิดเลยนะ
ไปสถานที่ต่อไป
ไปวัด
ไปวัด วัดอะไรนะ
วัดบางกุ้ง
วัดบางกุ้ง อ่ะมาบางกระเจ็ด
วัดบางกระเจ็ด
เหมือนบ้านเราเลยเหมือนบางกระเจ็ดบ้านเราเลย
ฮะ
ไป
อันตรายมากเขาถึง
เล็กๆทำไมต้องดุ
อันนี้ตามมาทีหลังเมื่อเช้าไม่ได้ไปเที่ยวเขานะครับ อ่ะมาปะปะตามพี่เข้าไป
ไปพูดสิว่าหนูไปทำอะไรมาถึงต้องตามมาทีหลัง
ไปรับรางวัลมานะครับไม่ถามให้เสียเวลานะครับ รับรางวัลอะไรมาเตยหอมลูก
รางวัลคนสวย
เออเอาดีๆ
ขึ้นทางนี้
รางวัลอะไร
รางวัลพูดผ้าไทยพ่อระวังต้นไม้เขา
ครับไทยอ้าวขึ้นทางนี้เหรออ่ะไปไป
ใช่เอากระเป๋าขึ้นทางนี้
ที่พักครับ ห้องเดียว อ่ะหมาย อ่ะเดี๋ยวส่งเข้าที่พักแล้วเดี๋ยว แยกย้ายกันก่อนนะครับเก็บของเสร็จแล้วไปทำขนมจาก มีเตยหอมคนเดียวนะเปลี่ยนชุดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวจะส่งอะไรแค่นี้เดี๋ยวครูก็จะไปหอเหมือนกัน
ดีอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็นักเรียนทุกคนด้วยนะคะ
ทำขนมจาก
ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนอะไรคะ
ราชินีมูลนิธิค่ะ
ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ใช้แป้งข้าวเหนียว
เราจะใช้แป้งข้าว
ถ้ามะพร้าว
มะพร้าว
เหนียว
สีหนึ่งโลแป้งข้าวเหนียวก็หนึ่งกิโล
แป้ง
ใช่ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วก็คลุกเคล้าไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ เปิดแล้วนะคะ สวัสดี อันนี้คือเชฟตัวจริงของเรานะคะ เชฟอลิส วันนี้เชฟนะคะ ก็จะมาห่อขนมจากให้เราดูค่ะ อันนี้คือใบจากนะคะ สีแดงๆเนี่ยก็คือเกสรของใบจากนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ คือไส้ขนมจากที่เราทำไว้แล้วนะคะ
นี่ไส้
และส่วนตัวนี้ก็คือไม้กัดค่ะ ซึ่งไม้กัดของเรานะคะทำมาจากมะพร้าวค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะหยิบใบขึ้นมาค่ะ
เขาถ่ายแต่มือไม่ได้ถ่ายทั้งตัว
หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ ไส้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วางไว้ตรงกลางค่ะ ตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
อ่ะทีนี้
ขั้นตอนที่สองค่ะ เราก็ปิดค่ะ หลังจากนั้นทางด้านซ้ายทับก่อนนะคะ แล้วด้านขวาประกบไปด้านบนค่ะ
กลับไปบ้านไปทำให้พ่อกินนะครับ
หลังจากนั้นก็หยิบไม้ขึ้นมา แล้วก็โดนหน้าพลอยแล้วหนึ่ง
อืม เทียนด้วยตรงเอ้าตรงนี้ไม่ใช่เหรอแถวๆนี้เออ
หลังจากนั้นก็แทง เออ หลังจากนั้นก็แทงลงไปค่ะ โดนนิ้วตัวเองแน่นอนค่ะ
แต่มันก็ยังใกล้อยู่
เออ หลังจากนั้นงัดขึ้นมาค่ะ เชฟตัวจริง
นี่ได้แล้ว
อ่ะทีนี้ไปทางนู้น
นี่แหละเชฟตัวจริง อีกด้านหนึ่งนะคะ เราทำอย่างนี้ทั้งสองด้านนะคะ
ใช่
ตาพลอย
เชฟตัวจริงอลิสได้แล้วค่ะ
ก็ทำให้
อ่ะ
ไหนเชฟเตยลองสิ
อ่ะดูน้องพลอย
ข้างบนค่ะ
คุณน่ะ
มือซ้ายจับตรงนี้ค่ะ
ไหนประจานประจาน
มือซ้ายหนูจับตรงนี้ค่ะ จับลงมานิดนึงอ่าแล้วทิ่มไม้กัดเหนือหัวแม่โป้งกด
คุณน่ะไม่ใช่เชฟตัวจริงอะ
มาดูเชฟตัวปลอมบ้างครับ
ลงไป อ่ะ อ่าแล้วค่ะ กัดทิ่มลงไป
นะ นะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
<laughs> พอๆกัน
มันต้องใช้
ใช่ใช่เออ เผาเลยยิงเผาเลยลูก
เออเนี่ยได้แล้ว
เผาเลยเมื่อกี้เขาเผาอะไรหนู
เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
นี่เชฟกัดได้แล้ว
นั่นแหละ
แหม
เลย
เอามาดูเชฟมูกันนะ
มันเบี้ยว มันเบี้ยวไม่ใช่เพราะหนูมันเบี้ยวเพราะหนูทำต่อจากเชฟดี
ดูเชฟมูนะ
อ่ะดูของมูครับดูของมู
เชฟมู
นี่สิเชฟตัวจริง
เปล่าๆลงมาอย่าอย่าไปจับตรงนี้จับตรงนี้
ของดูของเกลด้วย
ไหนลองมาดูเชฟเกลกันนะคะ
นี้ นี้นะ
ดูถ่ายหน้าด้วยสิ
อืม
เชฟเกลเต็มที่
แต่ว่ากดให้มันลงระหว่างทั้งสองแผ่นอืมกดลงไปให้ลึกลงไปลึกๆเอออ่ะโอเค
เชฟเกลแทงลงไปแล้วนะดังปักเลยเชฟโอ้โห แล้วงัดค่ะ
มันขาด
เชฟงัด
เชฟเกลสู้ๆเชฟเกล
ของมูพังใหม่นะครับ
อย่าไม่ต้องลงลึกมากก็ได้ลูกเออเออนั่นแหละจับเออนั่นแหละ
อ่า ขึ้นมา
เชฟเกลทำไมหักอีกนะ
ระวังนิ้วระวังนิ้วตัวเองระวังนิ้วตัวเองเอออ่ะ
เข้า
โอเค
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ไหนของหนูอะลูก
อ่าแล้วสลับ
โชว์ยัง
จะ
สลับเข้ามา
ไหนเอามาดูซิของตัวเองเมื่อกี้
ส่งต่อ ส่งต่อให้เชฟเตยด้วยเมื่อ
อ่า
สอง
ตรง
กี้
ต่อ
นี้มันมันไม่ค่อยงามใช่ไหมคะ
ไปเดี๋ยวไปดูตอนย่างนะครับ ไปดูตอนย่างกันนะครับ
อ่าทิ่มไปแบบเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
อืม
เอาลงเตาแล้วครับ ฝีมือเด็กๆ
เก่งมากเลยอะลูก
เสร็จแล้ว อ่ะไม่กินเหรอ
แหมแหมแหม
บ๊ายบายหน่อยเราไปเจอกันวันไหนดีตอนเย็นเหรอกินข้าวเหรอ แป๊บ
อ่ะแล้วมา
มาทำกับข้าวกันนะครับ
อันนี้อันนี้เด็กๆทำอะไรบ้างคะยำ
ได้สิ
ลวกหอยแครงตายละ ลวกหอยแครงจะเป็นยังไง
มาทำกับข้าวตอนเย็น
โอเคค่ะ
สงสัยจะหิวนะครับ เป็นยำใช่ไหมอ่ะ
คุณป้าจะยำให้เด็กๆดูก่อนใช่ไหมคะหรือว่าสอน
ต้องต้มชะครามก่อน
โอเคค่ะใช่
วันนี้นะคะเราจะทำยำชะครามกันนะคะ ซึ่งยำในวันนี้เราจะทำเป็นแบบยำโบราณ อันนี้คือชะครามก่อนที่จะเด็ดเป็นใบนะคะ อันนี้คือป้าเขาคุณพี่เขาแกะไว้ให้แล้ว
ให้เด็กๆลองชิมใบดิบดูก่อนจะได้รู้ว่า
โดนแล้วค่ะ
ลองมาใช่ไหม
โดนแล้วเหรอ
แล้วคงไม่อร่อย
เหตุผลที่ต้องต้มเพราะว่ามันต้องเอาความเค็มมันออกก่อนนะ
แล้ว
นี่หั่นหอมโจ
น้ำตาไหลเลย
โอเคโอเคพอเอาใส่ใส่ใส่เครื่องปรุงไว้
เสร็จแล้วหนึ่งจานอ๋อยังไม่ได้ราดน้ำยำด้วย
เราไม่มีทางนี้ได้เลยเนี่ยไม่
เดี๋ยวรอให้ราดน้ำยำนะครับ
เวรกรรมของคน
เอาจานนั้นไหมจานนั้นเดี๋ยวใส่
เราคุย
ไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าไปกินข้าวแล้ว
ไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าไปไป
ไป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 
ไปไปพรุ่งนี้
ปิดคลิป โป๊ะ
Good morning Good morning Good morning
Good morning
เติมพลังก่อนออกไปปลูกป่า ฝนตกทั้งคืนครับ เดี๋ยววันนี้ลุยโคลนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนตอนทำกิจกรรมครับ
ญาติเดียวมาไหนอ่ะ
ข้างล่าง
รีบไปโกยแล้ว
เตรียมลง
เพราะว่าเป็นช่วงที่ของทะเลเนี่ย คือดีที่สุดโดยเฉพาะปูไข่ ปูทะเลไข่เนี่ย เป็นสัตว์ที่มีอิทธิพลต่อน้ำน้ำขึ้นน้ำแรงข้างขึ้นข้างแรงมากเพราะว่าเวลาน้ำเกิดหรือข้างขึ้นเนี่ย ปูตัวเมียจะมีไข่แน่นมากเลย
Better be careful because of the phone <laughs> your camera.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นต้องวางตรงนี้ให้นิ่งไม่งั้นหนูจะไม่มี
เก้าเก้า
ถูกต้อง
เย้เย้
ภาคด้วยภาค
หนูต้องหันกล้องมาทางไหน
ข้างหลังเออ
อย่าเอามือออกนะคะ
Hello Let's go Let's go
อะไรคะ
เขาคงให้ถ่ายวอล์ค่ะ
ทำยังไงหรอ
ถ่ายถ่ายเลยค่ะ อันนี้มันพูดอะไรก็ได้ค่ะ
Good
รู้สึกว่ามัน เตรียมมาก
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ ไม่คลิปเราต้องอ่ากล้องดับ กล้องหาย
อ่า teacher นะครับ ปลูกป่าครับ ดูเด็กช่วยกันอ่ะ โม
เอา
อาคอยเดินไปนู่นลูกนู่นไป
เอาเขาให้คนละสาม
ไปเกี่ยว เขาให้ทำยังไงเขาให้ขุดขุดขุดครึ่งหนึ่งใช่ไหม
โอ้สมามาโคน
นะ
สปาโคน
สปาโคน
มาโคน
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ไปไป ไปลูกไป
หน้ากระดานหันมา
ยืนหน้ากระดาน
อันนี้ประสบการณ์จากการดำนาที่โรงเรียนมาแล้วเอามาใช้ตรงนี้นะครับ
ดำนาที่โรงเรียนมันยังมีแบบดินแบบทรายแบบ
ลง teacher teacher ตาตาครับ โอ้ย แล้วใครเขามาปลูกตรงนี้ ออกมาออกมาได้ไหมเนี่ยตรงขาเนี่ยเอาจิ้มตรงขาเนี่ยเอาจิ้มตรงขาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเลยยิง มา ดีดีดี
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ มาดู เดียวมากอึ๊บ ไปแล้วครับ ต่อครับต่อ สกี เออ เดี๋ยวดูคนโชว์คนแรก
ตายละดูคนตกน้ำ
ไอ้ เลยครับ
ไม่รู้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันก็เป็นอย่างนี้ไง
ไหนเกลียวล่ะลูก ดู
อุ้ยหน้ามา
เหมือนเหมือนเด็กเล่น
เอางมหอย
เดี๋ยวไปงมหอยต่อนะไปงมหอยต่อนะ
ใช่
เมื่อกี้โผล่มาได้ไงตัว
เป็นไงยิ้ม
โอ้โห
มีเขาโครงจะเจอไหม
ไม่มี มีแค่ตัวเนี้ย โอ้หนูไม่ได้น้ำสบายใจ
ไปไปไปเล่นน้ำดีกว่า ไม่หาแล้วเขาปล่อย ตอนนี้ไม่หาหอยแล้ว ดูฝั่งนู้น Let's go
สวัสดีครับ หลังจากเราไปงมหอยมาได้ประมาณเจ็ดตัวถ้วน
ยืนข้างหลังหอย
ประมาณเจ็ดถึงแปดตัวนะฮะ เราก็จะได้ชานมไข่มุกประมาณหนึ่งแก้ว แล้วเราก็จะใช้หลอดแปดหลอด แล้วเราก็หารกันหมดเลย ใช่ เรามาเรียนรู้วิถีชุมชนกันนะคะ เรามาเก็บหอยแครงเรามาปลูกป่าชายเลนค่ะ ซึ่งป่าชายเลนเดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะลดน้อยลงไปมากค่ะ เพราะงั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันนะคะดับไปแล้ว
บ๊ายบายหน่อย เดี๋ยวไปเจอกันตอนบ่ายนะครับบ๊ายบาย
เจอกันตอนบ่ายค่ะ
People here, therefore, have been around the river
ชมวิดีทัศน์นะ
and they are still cultivating a variety of crops, especially coconut. My siblings and my friends. My family brings income.
อันนี้เรามาเดินดูสถานที่ ให้เด็กๆไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นหน่อย
หาพี่ไอ้พร้าวไป
นั่นแหละ ป้ายนี้แหละ
ไอ้พร้าวเลย
เตาตาล
อันนี้ไอ้พร้าวแก่แล้วลูกโหร่มรื่นมากเลย
โครงการอัมพวา เดินดูของครับ ร้อน อ่ะ อ่ะ ไป เตรียมตัวกลับบ้านครับ ไม่อยากกลับ วันนี้เราไปลุยโคลนมา ก็เลยมาที่นี่ช้า เอาหันหน้ามา bye bye หน่อย จะกลับแล้ว ปิดทริป ปิดอะไรนะ ค่ายทักษะชีวิต
ค่ายทักษะชีวิตกับป่าชายเลนอันแสนสนุก
bye bye
บ๊ายบาย
อ่ะ bye bye หน่อย ปึ๊บ